อ้าวเรามาพูดถึงเกี่ยวกับวงของ Xdinary Heroes นะครับ วง boy group วงดนตรีกีตาร์ band จาก JYP Entertainment นะครับ ที่การนี้มีการปล่อย teaser สองคนด้วยกันได้แก่ จุนฮันและก็จูยอนไอสองคนที่ปล่อย teaser มาก่อนหน้านั้น อีกสี่คนยังไม่ได้มีการปล่อยภาพออกมาครับ ซึ่งทาง Official ของ Xdinary Hero จะประกาศอีกที จะเป็นการปล่อยภาพต่อไปในอัลบั้มมีชื่อว่า livelock นะครับ แล้วก็จะมีการปล่อยเพลงล่าสุดออกมานะครับ ให้ชมกัน ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้กันแน่นอนไปมาพร้อมกับวงไลท์ซัมจินนี่และ Triple S กันด้วยนะครับ ซึ่งหากว่าพี่แกเนี่ยวงนี้จะเป็นวงที่มันโดดเด่นเรื่องดนตรีสายพันธุ์ใหม่นะครับ พร้อมกับการจำหน่ายอัลบั้มของซีดีของ Xdinary Hero ในชุดใหม่มีในอัลบั้มมีชื่อว่า livelock ครับ โดยมีสมาชิกทั้งหมด หก คนได้แก่ กันอิว จุงจองซู กาออน โอดี้ จุนฮัน และจูยอนนะครับผมซึ่ง ที่การยังมีการปล่อยอัลบั้มเพลงใหม่ออกมาครับ มีวางขายนะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้แน่นอนนะครับ ซึ่งพี่การเนี่ยแฟนๆของ Xdinary Hero เนี่ยอดใจไม่ไหวกันแล้วนะครับ ซึ่งวงนี้ก็จะเป็นวง band สาย band ส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งเรียกว่าโชว์การ step ในการร้องกันเลยทีเดียวเชียวครับ แต่ผมคิดว่านะครับว่าวงนี้ก็โอ้โหเรียกว่าอลังการครับไม่ต้องถามเรื่องสุขภาพกันนะครับ ซึ่งเรียกว่าปล่อย teaser สองคนเนี่ยจะเป็นไปอีกสี่คนเนี่ยก็ต้องรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับสำหรับวงของ Xdinary Hero กันนะครับผมเรียกว่าแจกกันอย่าง เดียวก็โอ้โหมันโอเคกันเหลือเกินครับ ซึ่งเรียกว่าเพลงนี้จะดูออกมาอย่างไรแบบร็อกเกอร์กันหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ต้องไปติดตามชมกันได้นะครับ